เมื่อคืนนี้ การลงมติของรัฐสภามิได้เป็นไปเพียง ไม่ได้เป็นไปเพื่อต้องการจะออกแบบระบบการเลือกตั้งที่ดี ให้แก่ประชาชน แต่เป็นการลงมติเพียงเพื่อตอบสนองความต้องการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงเท่านั้น จนนำไปสู่การโหวต ที่ ขัดนะครับไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ในความเห็นของพวกเรายังยืนยันแบบนี้ เป็นการลงมติที่อัปยศที่สุดเพียงเพื่อสืบทอดอำนาจของ ระบอบประยุทธ์ วันนี้พรรคก้าวไกล จะ ขอใช้โอกาสในการแถลงต่อเหตุการณ์สำคัญเมื่อคืนในที่ประชุมร่วมของรัฐสภา นะครับก็คือการลงมติโหวตในญัตติสุดท้ายของเมื่อคืนซึ่งเป็นการ ตัดสินนะครับพิจารณาว่าจะเลือกระบบการเลือกตั้งที่เราก็เรียกกันว่าหารร้อยหรือหารห้าร้อยนะครับซึ่งผลปรากฏว่า นะครับในญัตติที่ให้เลือกกันระหว่างจะหารร้อยห้าร้อยหรือ หารหนึ่งร้อยตามที่พรรคก้าวไกลเสนอนั้น นะครับเสียงส่วนใหญ่ของที่ประชุมร่วมรัฐสภาคือสามร้อยห้าสิบสี่เสียง ก็โหวตเห็นด้วยกับหารห้าร้อย ส่วนเสียงของพรรคก้าวไกลร่วมกับพรรคอื่นๆที่เห็นด้วยกับหารร้อย ก็มีเสียงหนึ่งร้อยหกสิบสองเสียงซึ่งก็แพ้ไปเมื่อคืนนี้นะครับ ประเด็นปัญหาอยู่ที่ว่า เราเห็น นะครับแล้วยืนยันมาโดยตลอดว่าการแก้ไขระบบการเลือกตั้งนะครับผ่านพรบการเลือกตั้งให้เป็นระบบที่เราเรียกว่าหารร้อยนั้น ขัด นะครับ ขัดต่อรัฐธรรมนูญที่แก้ไขเพิ่มเติม นะครับ ซึ่งเจตนาชัดเจนทั้งบทบัญญัตินะครับและการอภิปรายกันตอนพิจารณา แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญว่าต้องการที่จะเปลี่ยนไปใช้ระบบการเลือกตั้งแบบคู่ขนาน ไม่ใช่เป็นระบบแบบสัดส่วนผสม อย่างที่พรรคก้าวไกลเคยเสนอ ดังนั้น นะครับเมื่อเป็นแบบนี้พรรคก้าวไกลเอง ก็เสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งตามกรอบนี้มาโดยตลอดเพราะยึดความชอบด้วยรัฐธรรมนูญยึดความชอบด้วยหลักการที่ถูกต้อง แต่เป็นที่น่าเสียใจมากนะครับว่าเมื่อคืนนี้ การลงมติของรัฐสภามิได้เป็นไปเพียง ไม่ได้เป็นไปเพื่อต้องการจะออกแบบระบบการเลือกตั้งที่ดี ให้แก่ประชาชน แต่เป็นการลงมติเพียงเพื่อตอบสนองความต้องการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงเท่านั้น จนนำไปสู่การโหวต ที่ ขัดนะครับไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ในความเห็นของพวกเรายังยืนยันแบบนี้ เป็นการลงมติที่อัปยศที่สุดเพียงเพื่อสืบทอดอำนาจของระบอบประยุทธ์ ดังนั้นพรรคก้าวไกลยังยืนยันนะครับว่า เราไม่เห็นด้วยกับการแก้ไข การแก้พรบการเลือกตั้ง อย่างที่เกิดขึ้นในเมื่อคืนนี้ นะครับและจะคัดค้านอย่างถึงที่สุด รวมถึงคัดค้านกระบวนการสืบทอดอำนาจ ของพลเอกประยุทธ์และจะร่วมมือกับ พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยและพี่น้องประชาชน เพื่อออกจากระบอบประยุทธ์ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นการตีความเรื่องแปดปีนายกนะครับจะทำอย่างถึงที่สุดส่วนร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ที่มีปัญหาอยู่นี้ หากผ่านรัฐสภาไปได้นะครับ ตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองของรัฐธรรมนูญ ก็จะต้อง รัฐสภาจะต้องส่งไปให้ศาลฎีกา ศาลรัฐธรรมนูญ หรือคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากมีการ ส่งความเห็นกลับมาว่า ร่างพรบที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบเนี่ย ขัดต่อรัฐธรรมนูญก็จะถูกส่งกลับมายังที่สภาให้แก้ไขอีกครั้ง ถ้าเป็นถ้าเกิดกระบวนการแบบนั้นเราจะ ต่อสู้อย่างเต็มที่ ให้มีการแก้ไขร่างพรบ เป็นให้ชอบด้วยรัฐธรรมนูญให้ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความเห็นเป็นท่าทีของพรรคก้าวไกลที่อยากจะย้ำต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับไปยังพี่น้องประชาชนในวันนี้ครับ ตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองเนี่ย มันเขียนระบุไว้แบบนี้นะครับซึ่งจะต่างจากร่างพระราชบัญญัติทั่วไป คือถ้าเป็นร่างพรบเนี่ยถ้าผ่าน วาระที่สามไปแล้วของที่ประชุมร่วม รัฐสภาไปแล้วเนี่ย จะต้องส่งไปให้ศาลฎีกา ศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องซึ่งก็น่าจะเป็นกกตที่เกี่ยวข้องที่สุดประเด็นคือเดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับว่าทางประธานสภาเนี่ยจะส่งไปให้ทั้งสามองค์กรรวมถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วยหรือไม่ นะครับถ้าหากส่งมาให้กกตอย่างเดียว นะเราคงต้องมาหารือกันนะครับโดยเฉพาะในพรรคร่วมฝ่ายค้านที่เห็นด้วยกันนะครับว่าเราจะพิจารณาอย่างดำเนินการอย่างไร นะครับแต่สิ่งที่เราเป็นกังวลมากที่สุดอีกอันหนึ่งที่ซ่อนเอาไว้ก็คือว่า หากมีเจตนาที่จะสืบทอดอำนาจโดยไม่สนใจกระบวนการใดๆเลยนะครับ สุดท้าย ด้วยความ ชุลมุนแบบนี้ อาจจะเกิดนำไปสู่การเดดล็อกแล้วไม่มีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งรองรับหากมีการยุบสภาเกิดขึ้นด้วยซ้ำ นั่นเป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะเห็นในที่สุดด้วยเพราะเท่ากับว่ามันเป็นการเอาอำนาจทั้งหมดในการกำหนดกติกาการเลือกตั้งไปไว้ในมือของพลเอกประยุทธ์โดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับซึ่งตอนนั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ